หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สาม
สวัสดีจ้าแม่ติ๋ม
ดีวันนี้ไอจะห่อหมกหน่อไม้เด้อจ้า หมกหน่อไม้มาใส่อันนี้กันเด้อรับบ่ล่ะ
ใส่อะไรแม่ใส่หมูเนี่ย
ใส่หมู
ไหนนี่นะนี่หมู
เออนั่นแหละหมู
โอ้ ไหนน้ำยานางขั้นแล้ว
ขั้นแล้วอยู่เลยนั่นแหละ
อ่า
คนแบบกันกับพริกแกง นี่แหละง่ายๆทำง่ายๆเด้อ
เรียกอะไร
ใบมะกรูด
อ่า แล้วก็
กระชาย
อ่า
อ่า เอานี่รส
ผงชูรส
ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
ใส่ ใส่หลายแซ่บหลาย
อ่า
อ่า ปลาร้าจักหน้อย
เวลาจักน้อย
อ่าใส่ปลาร้าก็แซ่บ อืมอ่าเป็น
<laughs>
คนก่อน
คนให้เข้ากันใช่ไหม นี่โอ้น่ากินเนาะครับเนี่ย
หอม
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่ติ๋มจ้า
คุณแม่ชื่อแม่ติ๋มนะเป็นแม่ของใคร
เป็นแม่ของโกวินค่ะ
<laughs>
อืม
ใครบังคับให้ทำ
<laughs>
<laughs> บังคับให้ทำ
โกวิน <laughs> โอ้
<laughs>
อ่าที่นี่เด้อใส่แป้งเด้อที่นี่
อันนี้แป้งอะไรครับ
แป้งข้าวเหนียวจ้า
อันนี้ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะครับ
อืม เออ
แล้วก็คน
คนอีกคนให้มันเข้ากัน
อ่า
จะไปใส่ใบนางรักอีก
อ่า ใบนางรักคือใบอะไร
ใบอีตู้ค่ะ
<laughs>
<laughs> ใบอีตู้
ใบตู อันนี้สูตรเด็ดไหม
สุดเด็ดจ้า
<laughs>
<laughs>
นี่ สูตรเด็ด นี่เด็ดจริงๆเนี่ย
นี่เด็ดจริงๆ
สูตรเด็ด เด็ด เด็ด
<laughs> นี่
โอ้ใส่ใบไอ้นางรักลงไปก็จะหอมเนี่ยเนาะแม่เนาะ
หอมเลย โอ้ตอนหมูหลายแท้
หลายไหม
น้ำไม้มันมีเลยมีแต่ตอนหมู
<laughs>
<laughs>
ทำกินบ่อยไหมแม่
ทำกินบ่อยอยู่
แม่ แม่เป็นเชฟใช่ไหม
เป็นเชฟ
<laughs>
<laughs> อ่าที่นี่
โอเค
แล้วที่นี่
ห่อกับอะไรใบตองนี่นะ
เนี่ยใบตองนี่แหละเตรียม
แล้วก็ใบยอเนาะ
ใบยอ
ล้างไว้แล้ว
ล้างไว้แล้ว
โอเค <laughs> ใบยอต้องเอาใบอ่อนๆไหมแม่
เอาใบอ่อนๆนี่แหละโอ้ยมันคืออ่อนคือเหลียงแท้
อืม
<laughs> คือจีได้มีแต่หมูแท้ โอ้ วิชา เลย
เหลือหลายไหม
เดี๋ยวอะไร อันนี้ก็บอกจะเป็น
มันจะจบคลิปไหมเนี่ย แม่
โอ้ย
มันจะจบคลิปไหม
โอ้ย
โอ้
อันนี้ก็
อุตส่าห์เตรียมมามืดมือเนาะ
เอออย่ามาเหมือนมือแม่ โอ้
โอ้
โห
โอเค เออ
ดีหกน้อยเดียว โอ้ อืมพอแล้วทีนี้อ้าวอืม
โอเค
เด้อทีนี้โอ้ย โมโหดิอืมเอา ทีนี้ เอา
เย็บอันนี้ไปอีกแล้ว
นั่นแหละขยับไปขยับมานี่แหละมันตกอ่ะ โอ้ อยากหัวดิเอาเด้อทีนี้เอา เอาไว้คนชิมทีนี้
การห่อวึบ
อืม
นี่แบบบ้านๆสมัยก่อนนะ
อ่าเออ
ห่อแบบนี้นะครับ
อืม
จะพูดเรื่องไปไรบอกเขาเด้ง
เออเนาะเลยลืม
ห่อยังไง
โอ้ยังที่ โอ้ย
ห่ออย่างนี้แหละ เอออันนี้อะไรเหนียวรัด
จะเสียวมัน
ฮะ
จะเสียวมัน
เพียวๆนะ
เออเอามันนั่นไว้เออมันล็อกไว้
เออ มาล็อกไว้ แบบนี้ แล้วก็เอาไม้เอาไม้จิ้มฟันที่ใช้แล้ว
เออแบบนี้ ยังยังไม่ได้ใช่นะจ้ะ ซื้อมาใหม่ๆนี่แหละเออ
แล้วก็เน็บ
เน็บเออสิเอา
เออแบบไหนฮะโชว์ก่อนโชว์ก่อนแบบไหนสวยไหม
นี่ เอาสวยไหม
เออเออสวยอยู่
เออ
สวยมากเลยดูเฮ้ย
แม่มึงเอ้ยอยู่ที่ เอา พอแล้วบ้าห่อเดียวค่อยห่ออีก
จะทำได้จักห่อเนี่ยแม่
กินได้พอที่ห่อมาดู โอ้ยหนอ
เอาใบยอรองก่อนนะครับ
อ่าใบยอลองก่อน
อ่าแล้วก็ใส่ลงไป
อ่านี่แหละ
อ่า แม่ก็พูดเรื่องปลาไหลไหมอยู่กับแม่
เนี่ย
เออ
เอา
อ่า
อ้าว
อ่าเอาอะไร อ่าเอาใส่เออ
อ๋อใบอ่อนมันแหละทีนี้
อันนี้ปกหน้าเนี่ย
อ่าปุกหน้ามันใบอ่อนมัน
อ่าแล้วก็ห่อ
อืม
แมป
อืม นี่ทำอย่างนี้
ดันขึ้นมาชแมป
เออ
อ่า ดันขึ้นมาชแมป
อ่าเอาทีนี้
อ่า แล้วก็อะไร
ก็ห่อก็เอาใบแอล เสี่ยวใส่นะตัวเนาะ
กระเสี่ยวนี่เขาเรียกว่ากระเสี่ยวเนี่ย
เออ เออแล้วก็เอา
แล้วก็ไม่จิ้มฟันที่ใช้แล้ว
ยังยังไม่ใช่เลยค่ะ
<laughs> แล้วก็เน็บ
เน็บ
ชิป
อื
นี่แล้วก็ตัดออกสวยงาม
ม เออสวยงามอ่านนี่ได้
ชิปนี่แล้วก็วาง
ป๊อก
ป๊อกเฮ้ยแจ๋ว
เออ
แจ๋วไหม
เดี๋ยว <laughs> เจ๋วที่ว่ามันโฮกนั่นแหละ อือ โมโหแท้ๆอืม
เสร็จยัง
เสร็จแล้วโอ้ย ห่อยากห่อสาอยู่ตกดินตกดินพร้อมดูเอาที่นี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะห่อนับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้ยสิบสี่
สิบสี่ห่อ
อ่าได้สิบสี่ห่อ
ได้สิบสี่ห่อดีใจไหม
ดีใจอยู่ เออ
ปึ๊บ
เออ ที่นี่ให้น้ำมันเดือดก่อนเด้อยังค่อยใส่ห่อหมกที่นี่ มันจะได้ดูงาม
พอไหมน้ำทำนี่พอไหม
ใส่อีก
ใส่อีกไง
เออห่อหมกน้ำอยู่
อ่า
พอ
พอแน่
เออพอละ
โอเค
เออ
ร้อยน้ำเดือดก่อนไหม
ขอให้น้ำเดือดก่อน
โอเค
อ่าขออีกชั่วโมงนึง <laughs> ขออีกพักนึง เด้อที่นี่
แม่แม่แม่ยืนอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่ะอ่ะน้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วที่นี่ก็จะเอาห่อหมกใส่เลยจ้าอ่า
อ่า ใส่เลย
เอาปุ๊บ
ปึ๊บ
เออ จะได้ให้มันสวยๆงามๆอ้าวที่นี่อ่า
อ่า มันช่วยอะไร
ช่วยให้สีใบตองสีงาม
ในตัวมันสีงามต้องน้ำเดือดก่อนเนาะ
อ่าต้องน้ำเดือดก่อน
อ่าโอเค
เออปิดฝา
ฝา ฝาไว้ปึ๊บ
อ่า อ่า
หมุนตัว
หมุน
หมุนจิ้วจิ้วจิ้ว
<laughs> เวียนหน้า โอ้ยใหญ่หมุนตัวด้วยไหมโอ้ยวินหน้า คุณยิงร้อนอยู่
ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ ดีใจไหม
ดีใจอยู่
ดีใจอยู่
<laughs> ดีใจอยู่
มันตกมัดเนี่ย
เออมันตกมืด
เนี่ย
เออ
ทำไมมันถึงตก
โอ้ยจักเทปไปก็เทปมาเลยตกตุบเมยเลยที่นี่เสียบ่หลาย <laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
กดไลค์กดแชร์ดึงเด้อจ้าเด้อ Kohwinok นั่นเด้อค่ะเฮ้ย
<laughs>
<laughs>
วันนี้ทำเมนูอะไรนะ
ห่อหมกหน่อไม้จ้า
ใส่หมูไหม
ใส่หมู
ใส่ใจลงไปเปล่า
ใส่ใจลงไปพร้อมค่ะเฮ้ย <laughs>
เฮ้ย mini heart หน่อย mini heart หน่อย
มันฮาดจังซี่ติ
เอาเลย
ว้าว
โอ้สวย
สวยแท้
ว้าวสีสวยนะแม่เนาะ เฮ้ย <laughs> สุกยังแม่
สุกแล้ว
โอ้โห
อืมดูด้วยจ้าอืม
ว้าว
อืม
โอ้สวยอยู่ตัวเนี่ย ฝีมือเนาะ
ฝีมือเชฟเนอะเฮ้
เฮ้ย
ย อืม
เชฟนี
อืม่
โอ้โหน่ากินใช่ไหม ชิมดูไปเลย
ชิมดูอืม
โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ บาทู โอ้
อืม
โอ้แซ่บเป็นตาแซ่บ
อืม
อืมแซ่บไปเลย ดูนะ
อืม โอ้ อืม
ร้อน <laughs> แซ่บปะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ อืมปั่นข้าวเหนียวครับพี่น้องโอ้ดูสิ้นหมูเถอะ
อืม
<laughs> อือหือฟุด โอ้
กินข้าว
อื้อหือ แซ่บ